ครับ พอดีตื่นขึ้นก็ไปหับพระ ก็ซาเลี้ยงไปเพิ่นเตรียมบาตรก็ใส่ ตาไปส่งมันอยู่วัด ส่งอยู่วัดแล้วก็ ไปเรียนออกกำลังกาย ร่างกายก็มาอาบน้ำ อาบน้ำก็สิมาขัวกบ ขัวกับออมนี่คล้ายๆกันแหละครับมันเกินคนละแนวสิดอกแต่ว่าก็ คล้ายกันนั่นล่ะขัวกับออมออมกบขัวกบก็คล้ายๆกันนี่แหละครับแบบเดียวกันนี่แหละ
แล้วไม่อย่างข้างใน
กบก็บ่ใครมีกบอีหลีหรอกครับกบปลอม ก็แซ่บอยู่ดอกกบบ้านเฮานี่ล่ะ ปิ้งสุกก็ดิ ปิ้งสุกแล้ว ปิ้งสุกๆก็จังมาขัวครับ เผาสุกแล้ว เอาให้หม้อเดือดจักหน่อยเย็นๆนะพี่น้อง ครับอยู่ครัวมันเป็นนี่ของหวานเลยนี่ โอ้ เดี๋ยวผู้ที่เป็นเบาหวาน มันกินดีเขาจะไปกะล่ำกินโลดกินได้หลายอย่างมีแห้ง จะไปกะล่ำอยู่กะล่ำกิน
มี
โอ้
ของหวาน
น้อย กะล่ำอยู่กะล่ำกินว่าไม่แน่เด้อสันมีกำลังมั่งซ่า กินได้หลาย
ตักตอนเอง
กล้วยกล้วยปลูกอยู่บ้านเฮานี่ละธรรมชาตินี่ละ ของใส่ของสอยกองแกนี่เขาได้จะได้กินแล้วครับ
ไป
ไม่ได้เฮ็ดดอก นี่แหละ พริกก็ใส่แล้ว หม้อก็พดแล้ว เดี๋ยวจะเอากบใส่
ก็จะไปประกอบ
สุกก็ได้นี่สุกแล้ว ปิ้งมันปิ้งสุกแล้วปิ้งสุกเรียบร้อยแล้วครับผม หม้อตัว ธรรมดาก็ใส่หลายแนวก็ได้ครับบักบวบก็ได้ ใส่บักบวบ ใส่ยอดบักบวบ ใส่ผักกะแยง ใส่ผักอีตู หันใจบ่ได้ครับเดี๋ยวนี้ก็ได้ใส่แม็กได้เลย มันโรคหลาย โอ้เอาสถานแห่งไหนมันมีแต่เฮาดอกเป็นทั่วประเทศทั่วโลกล่ะ ยังไงครับเนาะรักษาเนี่ยรักษาตัวสุกคน เอาผลเฮียนหนึ่งก็ตำปกๆอยู่แค่นั้นกัน <laughs> โอ้ยฟานใส่ล่ำกับใบล่ำครับ เงินกับเบิดเลยล่ะใส่แต่เงินเก่าหลาย ว่าสิเปิดบัญชีบ่กล้าเปิดอนุญาตพี่น้องบ่ให้ ไปหญ้าอยู่หน้าครับกับบ่ได้ไปดอกได้จุ่มกุมอยู่หน้านี่เขาตัดหน้าหนึงกับบ่ไปเบิ่งเลยเปิดหญ้า อันใดเท่าไรก็กินซ้ำนั่นละนั่นละซ้ำที่กินมื้อบ่อยากที่มาเฮาเข้ากันก็ได้บ่ได้กินได้อยากอยู่ดอก ก็นะ โอ้ยมันก็น่ะเลี้ยงไฟกันนะกันนะ มันสุกง่ายดีบ่เลี้ยงไฟเหมือนกันเลี้ยงไฟกันนะ มันต้องประหยัดได้ครับไหนตอนนี้ก็แล้วเพราะประหยัดได้ก็ประหยัดแก๊สก็เปิดแห้งบ่ได้ดิ อยากมีเงินเติม <laughs> โอ้ย นี่เตรียมไว้แล้วครับเอามาตาหน้าเลยครับนี่ ปลูกไว้หน้า อยู่ตรงหน้ารอบบ้านนะปลูกไว้หลายคัก มะขามมันไข่เต็มอยู่ มันนี่ฟักแย่ง นั่นน่ะใส่เคียงปรุงกันหน่อยกัน ผู้ใดก็ใส่เบิดสุคนแหละครับผงชูรสบ่ใส่มันก็บ่แซ่บ ใส่แน่ล่ะ
มันเบิดแล้ว
โอ้ยบ่กินผงชูรสมา เอาซื้อดอกหัวเฮาล่ะ เสียดอก ผู้ใดก็กินเบิดล่ะผงชูรสบ่กินผงชูรสก็บ่แซ่บดอก ลองตำบักหุ่งนะคันบ่มีผงชูรสมาสิตำซื้อเก่า ใส่หลายใส่หน่อยอยู่กับผู้สิใส่
เอาเยอะ
แซ่บก็ใส่หลาย
ๆเอาเยอะๆหวาน
ไปตู้มีหรือไป ไปตู้เด้
หวาน
นี่ไปตู้วะอ่ะครับบาดนี้ใส่ผักได้พี่น้องมาหั่นกัน มันบักพริกดิบโอ้ยจะน้อยหามาเผ็ด ผักกะแยงนี่กับผักอีตูนี่อยู่นำกันก็ใส่ดน ลูกกระโปรง อีตูก็แย่งอยู่นี่ล่ะนำกัน ใส่แล้วคนจะน้อยคนบ่ได้ ผักมันสุกกินได้ตัว น้ำหน่อยบ่น้ำบกหรือผักสุกบ่ ก็เนาะ นี่ว่ามันไข่กบเลยครับ <laughs> หัวคาหัวคาหอมเหมือนกัน แต่โอ้ยหอมปากย่างได้บัด หอมย่างหอมอีตู คนจะน้อยล่ะมาคน คนมันก็จะบ่เข้ากัน กันนะ น้ำหยอดจังหน่อยกันมันสิไหม้หม้อ น้ำหยอดจังหน่อยครับ น้ำสุกได้นี่ก็ได้ต้ม กินยาเป็นจังหน่อย แล้วกาว่าดำจังหน่อยต้มมันก็ดำจังเนาะ คนอยู่นี่ละ เอารอจะหน่อยหนึง รอก่อน มาเด้อพี่น้องขัวแล้วบาดเอิ้นพ่อใหญ่มากินน้ำบอกกันนะพ่อมันยังเนี่ย
ครับครับครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วนี่อ่อมกบครับอ่อมกบโอ้ขัวกบครับอ่อมกบแซ่บแท้
นี่แน่ๆ อันนี้ยังไง
อันนี้ ซุป
บ่ล่ะ
บักส้มบ่นี่
ซุปหน่อไม้ส้ม
ซุปหน่อไม้ส้ม <laughs> ซุปหน่อไม้ส้มครับ
แซ่บเด้อ
แซ่บแซ่บครับนี่ผักครับนี่ อันนี้ผักสังนะครับนี่ผักสังนี่ยอดสะเดา นี่ผักกระถินคือผักเกษตรล่ะครับ <laughs> อันนี้ลิ้นปีครับลิ้นปี
อันนี้ผักยังพอ กินยังเนี่ย
กินกับซุปหน่อไม้กินกับ
ซุปหน่อไม้ส้ม
นี่แหละครับกับอ่อมกบนี่แหละครับกินกับซุปหน่อไม้ส้ม
ลองมาดู
ครับสุดยอดแล้วครับเนี่ยลิ้นปีครับลิ้นปี
กันลองมาดู
บ่แม่นลิ้นแค่นี่ครับลิ้นปีนี่
เอาพอลองมานะ
โอ้สุดยอดเลยครับ
พอครบครับ
นี่ลิ้นปีครับลิ้นปีบ่แม่นลิ้นแค้น นี่มาห่อห่อกินกับซุปหน่อไม้ส้มครับนี่
แบบนี้
นี่ซุปหน่อไม้ส้มนะครับนี่
พอเนี่ยเพียงเงินต่อพออีพอกับ
เอายัดเข้าในครับฮอดกกลิ้นนะครับ
แซ่บบ่พ่อ
ว่ามันแซ่บก็ใจตู้อุ่นที่ว่านี่
นี่ครับบัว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 เก็บเก็บ
อันคือเอิ้นเฮาไฟนะครับนี่ทางละเอียดเอิ้นเฮาไฟนี่ อันทางอื่นก็จะเอิ้นแบบพริกนะครับ
ครับ มันดุโดดเนาะไปน้ำ ขัวครบขัวงานเนาะมันเดือนไปยังมาขัวน้ำขัวขัวอะไรยังไงทำมากินน้ำ
ใส่ลูกโดดครับใส่ลูกโดดสุดยอดเรียกอ่อมกบครับ
ซุป <coughs> ซุปน้ำมันส้มนี่ ต้มก็บ่ต้มไม่ได้ใช่บ่อนพอ
บ่ต้มนะครับแซ่บกว่าขันต้มมันบ่ดีมัน ดอก
ซุปดิบเลย
ซุปดิบมันแซ่บ
ว่ามันก็ซุปบิดตัวนึง
เอาคือเจือนหวานมานี่ไหม
มันบ่
ครับลองกัน
โอ้
สองนะครับบัดนี้
โอ้แซ่บสุดป่ะ หอมบักกะแย่งพี่น้อง หอมบักกะแย่งหอม
สองลูกครับสองลูกครับเฮาไฟ ลูกโดด ว่ามันสิเผ็ดมันบ่เผ็ดมันหวานอย่างไรบอกพริกพริกบ้านไหนซื้อมาใส่เหรอ
คือหวานครับ
พริกหวาน
เพื่อนพี่น้องมากินเขาได้หรอพ่อ
<laughs> หวานหวานมาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องไก่พี่น้องไก่ มิตรแกนแฟนที่รักหมอแคนหมอลำครับ มากินข้าวนำกันบ่มีงานมีนั่นครับบ่ได้ไปใส่อยู่แต่บ้านกินแต่ข้าวเฝ้าแต่เฮียนอยู่นี่ละ
ใส่แต่ของเก่า
<laughs> ใส่แต่ห้องเก่าอยู่เนี่ยเบิดแล้วล่ะ
ใกล้จะเบิดแล้ว มีของดีก็บอกกันเลยเด้อ ซ้ำผมมีเงินนี่ตอนนี้พอ
<laughs>
วันนี้มันชื่ออะไรวะ
สู้หาครับ
ที่ผ่า
มืออื่นมืออื่น
ตัวไหนบอกกันเลยเด้อ
มีตัวใดทักมาเลยนะครับเด้อ
เอาตัวลอตเตอรี่มันน่ะ
<laughs> ทักตัวรางวัลที่หนึ่งมา
เดี๋ยวรางวัลที่สอง ที่หนึ่งมาเลย หอมปากกระย่างนะป่ะ หอมปากกระย่างเห็นอยู่พี่น้อง
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
อย่างว่าเดียว ตั้งแต่ปีทุนเราใหม่
ออมใส่ผักกระแยงครับ ใส่เฮาไฟเฮาไฟลุกดุกโดดเบิดไปละสามแล้ว <laughs> อืม
ไม่ใส่หมอตัว ว่า
อืม
ไม่ใส่หมอตัว
ครับ
<laughs> โอ้ ที่ว่าผู้นั้นบ้านนั้นบ้านนี้เนาะพอเนาะ
ครับ
บ่ได้ไปล่ำจังได๋บ่เศร้าง่ายบ่โลกก็ได้
คือหอดพี่หอดน้องไปหนาเวทีโอ้ยมวนคักนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้โศกเศร้าแล้วบ่ได้ไปใส่มาใส่อยู่แต่บ้านเฝ้าแต่เฮียนอยู่นี่
ไปแต่เงินเก่า
ใส่แต่เงินเก่าเบิดแล้วเงินเก่าก็มีดอกเงินเก่าใส่บ่ได้ครับมันเข้าจิตนิมหมดแล้ว
<laughs> นี่บ่ว่า ว่าสิเปิดบัญชีบ่ได้จากอยู่ อยากไปนอกบ่ให้ จะคอยหากินไปดอกเนาะบ่เนาะ
ครับ
บ่เปิดดอกเรียกบัญชีดอก
กินเพียงสิละอดสังเงียนกินคาตังขิงเพียงสิละอดสังเงียนกินลิ้งตังกระต่ายอดพ่ออังใส่เงินเก่า <laughs> ไหวซ้ำมือมันเบิดจังหาใหม่
ครับโอ้ยเนาะ ครับ มีงานล่ำกับว่าได้ใส่ดอก มาเด้อพี่น้องซื้อหม่องซื้อบอดกินขวบกบกับซื้อน้ำไม่สม ผักกระถินผักกระเดาก็มีได้ล่ะ ผักกระเดาครับผักกระเดามาจากต้นนี่ละนี่เฮี้ยนนี่ละเนี่ย ผักกระเดาผัก หมกเหลี่ยมฟ้า
อ๋อแซ่บดีนะครับนะ
ใช่ป่ะกินนะ
โอ้สุดยอดเลย
กินได้หลาย โอ้บักพริกบ้านไหนมึง
พ่อกินคือหวานอยู่บ่เจ้ากินคือสิเผ็ดบ่กินสวนได้อีกหรือบ่น่ะนี่ <laughs> บ่กินสวนเดียวกันตัวเนี่ย
นี่ ตายไป โอ้ ว่ากินมากัน ครับขันบ่ใส่ ลูกโดดมันก็บ่แซ่บเด้อจังโดดจังหน่อย สองคนอย่างแจนนะครับ
มันหอมหอมจ้ะกระดูก
ใช่ป่ะ
หอมหอมหอมพริกนะ
สดกระแซ่บครับ แต่ว่ากระจำกระแซ่บเหมือนกันนะพอจำน้ำ
ครับ
จำน้ำ แห้งต่อยาวได้ไปน้อง
ตัวมักจำบ่
ครับเพราะ
พ่อมักคุยเด้
โอ้ตีเอาครับอ๋อคุย บอกแน่กันตัวดีอื่นงานก็ว่าดังแต่
<laughs>
หมายว่าคนใหญ่ได้อยู่หาห้องมือนึงก็เอามา
เดี๋ยว7 บาท ใต้ดิน ซื้อบ่ซื้อตารางบาทซื้อจากข้างบน ซื้อทั้งสอง
เออ
17ก็ซื้อ ซื้อ นั่น ซื้อสลับกันกับอัน อย่างละ29ไปสั่ง29ก็สั่งเอาตะบนเด้อล่างบ่เอา ไปสั่ง71ก็เอาตารางบนบ่เอา
งามมันเนี่ย ทิ้งน้ำให้มันแข็งมา ห้ามมันไงเผ็ด
หอมอยู่ตรงนี้
หอมเนี่ยพอ ทิ้งหน่อย ว้าว ต้องแซ่บทั้งเผ็ด มันกันนะ จำน้ำ
หอมแล้วก็หอมพัน
หอมครับแซ่บดิ หอม หอมพริกเงาอ่ะไม่แซ่บหรอก
งานเยอะ
มึงหยกพริก หน่อยหอมนิดหน่อย โอ้หมดเลยผมมองหมดเลย
โอ้หวานกว่ามันครับ ตั้งหลายนี่นะ ซอยนะ
มา เอาดอกมันสามหน่วยอ่ะ
<laughs> เพี่ยจังไร
จับ
เนี่ยมันแสบแดงกันกินตัว <laughs>
งาม
โอ้ขึ้นหัวแบบเลยมัน
เจ้าหน่อยยังของหวานตบดากโอ้ยมันเป็นตบตัว ของหวานก็มีในกล้วยครับ กล้วยข้าเกียนะสูข้าเกีย ข้าเกียตัวนี้ละตัวนี้หลังนี่ละนี่ พอกินมันกันนะ
เด้อพี่น้องไก่พี่น้องไก่แซ่บแซ่บมามามากินน้ำกัน
เดินนะ เดินไป แล้วมันก็แย่งนี่ น้ำเอา พี่ไปบอลหรือเปล่าน่ะมึงจ๋า
ต่อเลย
โอ้ เป็นหมดช่วง
มากินน้ำพักนะ ไม่จังนะ ไม่จัง
เนี่ยกินในมือแล้วเขาก็ได้ โอ้ กินหมูน้อยไหลเหมือนตัวนี้ นี่มันลองข้อนะ อ้าว เดี๋ยวบอกว่า
แบบนี้
บ้านผมก็กินเนี่ยเป็นเหมือนสม โอ้ นั่นถูกเผ็ดพอเอ้ย มันออกมาเผ็ดจ้า
มันเข้ากันกับนี่ คือมันผสม
พ่อไป มาพ่อกล้วยมากัน พอกินอิ่มได้พอ เดี๋ยวจะกินกล้วยถ่าเผ็ดพริกโอ้ย มาเอาอันด้วย กินน้ำพริกเลยเนาะ ฝากพี่น้องติดตามนะ โอ้โห มันกระสุกเป็นจังซี่ล่ะกล้วยต้นห้องนี้ดิ นี่ข้างหลังนี่ล่ะสุกแล้วมันแล้วหมด เขาก็หวานกันดิ
เจ
หวานหวาน ถมาแล้วมันว่ากินกับของหวานกับของจริงแจ่บนะ ผู้เฒ่าก็แซ่บตัวละพอ มาแต่เฒ่าจ้ะ
ซ้ำเนี่ยก็ต้องแซ่บ
แม่น
<laughs>
เจ็บไหม
หายแล้ว
เป็นหยังวะ ว่าไอ้ตังมาใส่ตังก็น่าตื่นแต่ว่า กัดกี่โมงแล้วมันนั่นพอ มาแล้ว
คำนี้ฝากพี่น้องนะครับเด้อ
ต้องไม่ได้ฟัง
กินไปกินมามันก็แค้นได้บาดนี่สิได้กินน้ำรองลงได้บาดนี่
น้ำเป็นไงน้อง
ฝากพี่น้องนะครับเด้อมากินน้ำกันแซ่บคักครับแซ่บคัก
โอ้ น้ำยางมันจะแจกอ่ะ
คำล่าสุดครับเดี๋ยวว่ามันคำสุดท้ายได้คำล่าสุดครับ <laughs> ฝากพี่น้องมากินน้ำกัน ครับ
ครับฝากเพื่อนไว้แล้วกันคลิปนี้จ้ะ
กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆผู้คนครับติดตามผลงานกันสู่ผู้คน
ติดตามผลงาน บุญ
ขอบคุณหลายๆที่ผ่านมาทีละขอบคุณกันไปเรื่อยๆ ทอดแต่หนีไปฮอดจนหมดโควิดมันละพอกันไปคือเก่าละ
ครับ
บ่หนีจากกันดอกบ่ไปดอกน้ำโควิดอ่ะที่อยู่นี่ละ <laughs> ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหน่อยอะไรสวัสดีครับ